สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเพาะเมล็ดมะละกอนะครับ เมล็ดมะละกอผมซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะไม่รู้มันจะงอกหรือเปล่า นี่นะครับเขาก็จะมีวิธี เพาะ มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะ ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่านี่ก็ เก็บมาปีกว่าแล้วครับ ผมเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ได้มาผมก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้เลย นี่เพิ่งจะเอาออกจากตู้เย็นมานะครับ ก็ เดี๋ยวมาทำการเพาะกันเลยนะครับตามขั้นตอนในที่เขาให้มานี่เลยนะครับ ครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มี ไม่มีอะไรมากครับมีกระปุกมีอะไรก็ได้ที่มีฝาปิดนะครับ นี่ก็ <laughs> อันนี้หาฝาไม่เจอครับผมเอาฝาตัวอื่นมาแทน ก็ใส่ได้เหมือนกันครับ โอเคพอดีนะครับ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า1แก้วแล้วก็เดี๋ยว จะมี น้ำร้อนอีก1แก้วนะครับเราจะทำให้เป็นน้ำอุ่นนะครับขั้นตอนก็คือการที่ เราจะ เอา น้ำเปล่า1แก้วกับน้ำอุ่น1แก้วนะครับ1ต่อ1ผสมกันให้เป็นน้ำอุ่นนะครับ ผสมกันให้เป็นน้ำอุ่นแล้วเราก็ใส่ในนี้นะครับ <coughs> พอใส่ในนี้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ มาดูกันครับ นี่นะครับ น้ำเปล่าใส่ลงไปแล้ว1แก้ว นี่น้ำร้อนเราก็ได้มาแล้วนะครับ1แก้วร้อนครับ น้ำร้อน1แก้ว เทลงไป ร้อนร้อน โอเค เป็นน้ำอุ่นนะครับ ก็ตาม ที่ให้มา ก็ นี่ครับ ไปเลย นะเนาะ เกลี่ยให้ ทั่วทั่วหน่อย จะเล็กไปไหม ไม่เล็กแล้วครับ ดี เนี่ย ก็ ปิดฝาครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ เดี๋ยว แน่นๆจะปิดฝาทิ้งไว้1คืนนะครับ เดี๋ยว ทิ้งไว้1คืน แล้วหลังจากนั้นก็ ค่อยมาดูกันครับว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปเนาะ ครับ ครับ หลังจากที่เราแช่ มาแล้ว2วัน พอดีลืมครับตอนแรกกะว่าจะแช่ไว้1วัน ลืม ก็เลย เป็น2วันเลยครับ ครับแล้ว จากนั้นเราก็จะมาเทน้ำออกนะครับ จะมากรองเอาแต่เมล็ดมะละกอ ได้อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างอีกทีนะครับ ล้างอีกรอบหนึ่ง ครับ แล้วก็จะมาล้าง ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ พวก เปลือกพวกคราบพวกอะไรที่ เปลือกที่มัน เป็นวุ้นเป็นอะไรอยู่นี่ให้มันล้างให้มันสะอาดอีกรอบหนึ่งครับ เวลาเราไปห่อผ้ามันจะได้ไม่ แฉะไม่เน่า ครับ เห็น เมล็ดที่ลอยๆกันอยู่ไหมครับ เนี่ยครับ อันนี้คือเราจะต้องเอาออกนะครับ เพราะว่า มันจะเป็น เมล็ดลีบ เดี๋ยวนะ นะครับ ก็จะลอยบนผิวน้ำอย่างเงี้ย เมล็ดที่ใช้ได้มันก็จะจมน้ำนะครับส่วนเมล็ดลีบมันก็จะ ลอยบนผิวน้ำนี้เราก็จะเทออกเลย เท เสด็จน้ำเลยนะครับ นี่ครับ ได้อย่างนี้ ก็จะนำมัน น้ำมาราดอีกที หลังจากนั้นเราก็ จะทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยนำไปห่อผ้าเนาะ ครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วนะครับ สะเด็ดน้ำดีแล้วนะ เราก็จะมาห่อผ้าครับ ห่อผ้าของเรานี่ก็ชุบน้ำนะครับชุบน้ำ แล้วก็บิดให้มันหมาด อย่าให้เปียกให้แฉะนะครับ นี่นะครับ ผ้านี้ใช้เป็นผ้าอะไรก็ได้นะครับ ให้ หนาๆหน่อยก็ดี เป็นเศษผ้าเป็น เสื้อ อะไรที่เราไม่ใช้ไม่ใส่แล้วก็เอามาห่อได้ครับ ก็เทลงไปเลย ครับ จากนั้นเราก็ห่อครับ จากนั้นเราก็ห่อนะครับ ห่อเข้าไปเลย ห่อแบบนี้นะครับ นี่ครับ ห่อแล้ว เราก็จะ เอาใส่ในกระติกครับ เตรียมกระติกเตรียมอะไร ที่ มีฝาปิดอะไรให้มิดชิดนะครับ แล้วห่อใส่ในกระติกแล้วเราก็จะเอาไปทิ้งตากแดดทิ้งไว้ ก็ประมาณ อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดดู แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ เอาลงเพาะในถุงต่อนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยว จะให้ดูตอนเอาก้าลงถุงครับ